หนูมาแต่ว่าแฟดน่ะหนูพอดี
ตามอยู่กัน สวัสดีทุกคนนะคะ จากร้านเมืองกาญนะคะ อันนี้น้องผมหนาแต่อยากจะเปลี่ยนทรงนะ เดี๋ยวจะตัดแค่นี้เป็นบ๊อบแล้วก็ยืดนะ แค่นี้พอเนอะ เดี๋ยวก่อนให้หนูดูตรงนี้เนี่ยแค่เนี้ย
พออะ
<laughs> เป็นสาวมั่นเลยเดี๋ยวเราก็มาตัดตรงๆกันก่อนแล้วเดี๋ยวก็เราก็ไปสระเสร็จแล้วก็มาหนีบแล้วเราก็มายืดกันนะฮะเดี๋ยวดู อันนี้เราก็สับความหนาหน่อยนะให้มันคิ้วลง
มัน
เพราะน้องเอาบ๊อบตรงๆ ตอนนี้มาแรงมากไอ้บ๊อบเนี่ย จะเอาให้ป้านาด้วยแกไม่กินนมไหม 60 บาทแกไม่กินนมอ่ะ เฮ้ยเมื่อเช้า ไม่กินพอดีลุงให้มา ตายขยี้ขยำเลย
นี่มาช่วยตอนปิดเทอมหรือว่า
มันชอบปิดเทอมกับวันเสาร์อาทิตย์
อืม
ไม่มีรายได้ อยู่นี่ก็ไม่เปลืองกินได้กินเธอก็กินหมด ขนมพี่มันมานี่ ขนมสองอัน มีขนมอะไรบ้าง มีขนมอะไรบ้างมึง ปีโป้ไม่เอาขนมอื่นไม่มีอะ วันทำมันไอใช่วันนี้วันอาทิตย์นี่วันลืมเลย เมื่อวานเยอะ มันมีงานบวชอะไรที่ อันนี้เรากลับไป นอนไปก่อน อันนี้ก็ยืดสองคนนะคุณแม่ก็เหมือนกันในผมปลายแห้งเราก็จะออกเท่านี้ เอาบ๊อบตรงๆแต่เราจะสไลด์ปลายนิดนึง แม่ลูกก็เป็นไอ้นี่กันนะเนี่ย เหมือนรุ่นเดียวกันเลย ไม่คนเราไม่ซีเรียสมันก็ไม่แก่เนาะ หน้าไม่แก่ เครียดมาก ถ้าเราอยู่แบบสบายไม่ต้องมายุ่งเรื่องคนอื่นนะไม่เครียดอ่ะ
อืม
เรื่องเราคิดเรื่องเดียวพอ
ใช่ไม่มาว่าจะแย่แล้วปวดหัวจะแย่สึกยุ่งเรื่องคนอื่น
ก็มีความสุข จริงๆจริงๆเรื่องจริง เอาเรื่องเรานี่ให้พอแล้ว
ใช่
แล้วอยู่แบบว่าอะไรอะ เข้าวัดเข้าวาทำบุญมีความสุขแล้ว
อืม
นี่วันพระก็ไปทุกวันพระละเจ๊แล้วก็ตักบาตรเสาร์อาทิตย์นี่เราก็ตัดยกนะฮะ เรายกมันก็เหมือนสไลด์ พอบ๊อบตรงๆแล้วมันนี่ มันตรงเกินแล้วเราก็เล็มปลายนะคะ ถ้าเกิดเราตัดตรงๆมันบิ่นนะ งอนแน่นอน
มีห้องยา
นี่เราก็ทำกันมาตั้งหลายปี มานานนี่ก็25 ปีแล้ว แม่ก็อารมณ์ดีนะ แต่ก็ดีแล้วแหละให้พ่อให้แม่นั่นก็แบบหยุดเลยมันก็ไม่ดีนะ หยุดเลยเหมือนจะแย่นะ
เมื่อยตัวอีก
โอ้ใช่มันจะดูแบบว่ายึดตัว
เป็นเส้นยึด
ใช่
ถ้าเส้นยึดจริงๆนะ
ยึดจริงๆถ้าคนไม่ทำงานอ่ะอย่างเราเนี่ยที่ไม่ต้องนั่นก็ยึด
มันก็จะเมื่อยอ่ะ
โอเคนี่ตัดแล้วเดี๋ยวเราก็ความหนาไม่ต้องใช่ไหม
มัน เมื่อย ความหนาไม่ต้อง
โอเคเดี๋ยวเราไปสระแล้วมาเซตกันสองแม่ลูกกันมีก็เหมาไปสองหัวพันเดียวนะคะถ้าฟูมากๆเดี๋ยวเราก็ มาหนีบเน้นๆกันแล้วก็ยืดกันมาดูว่าตอนเสร็จแล้วจะสวยขนาดไหนนะคะ ข้างในค่อนข้างจะแบบเป็นผมเส้นใหญ่ฟูๆนะ เดี๋ยวเราก็นั่นกันเซ็ต ยืดแล้วจะยุบเหลือแค่ไหน คิ้วสวยค่ะ เวลาเราหนีบเราก็หนีบปลายงุ้มหน่อยๆนะรูด บนเราก็รอบไปรอบไป เอาปลายงุ้มนะ เวลายืดมันจะได้ ไม่งอน นกคูมาก โอเคนี่มันน่าจัดการเนี่ยคอยช่วยแบบนี้ มีลูกน้องอันนี้เราก็จะลงน้ำยากันนะคะ
ก็ใช้มันก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกแต่ไอตอนที่ว่าทำเอกสารเห็นปะที่ห้องชมพู่มันกั้นหน้านั่นแหละมีแค่ตรงนั้นอย่างเดียว ก็ลองถามเขาดูดิมันจะเป็นไหมของชมพู่มันถ้าเกิดลงวินโดว์มันไม่ให้ไง
อันนี้เราก็ยืดกันนะคะ
แค่ลงใหม่ เป็นห้องหนูเป็นอะไรอินเทลไหม
อันนี้ค่อนข้างจะผมสั้น
จำไม่ได้แล้วอินเทลไหม
เราก็ยืด
เป็นอินเทลใช่ไหม เออ นี่มาดูที่ร้านไอเนี้ยเหรอ เออเพราะร้านนั้นเขาใหญ่ไงร้านที่ชมพู่ฝึกงาน อืม
ผมหนามากเนาะ ดีนะ
เออ
มันก็ไม่ร่วงใช่ไหมดีจังเลย <coughs> ผมนี่ไม่ร่วงเลยนะ ผมดีจัง ผมนี่น้ำหนักมาก พอหนีบแล้วหูเส้นแบบ แข็งแรงอ่ะ อันนี้ผมสั้นนะผมสั้นแล้วก็ดู เราไม่ต้องใช้แรงหวีกันมากมาย ปกติที่เรายืดกันเองทั่วไปเนาะ ยืดแบบนี้ อันนี้เป็นสูตรถาวร ของเคอรี่มันได้อย่างใจ
แต่ว่า
บริการดีส่งไว
ใช่เขาส่งไวเพราะว่าเขารีบ
แล้วเราก็ยืดนะยืดทั่วไปนะคะ
รีบไปส่งไง
ใช่มัน
เขารีบเอาไปส่งที่ร้านไง
บริการดีไงคนก็ชอบ บริการดีพูดดี
แต่มีร้านที่ผู้สร้างอะตอนแรกๆราคาของเขาก็ไม่แพงนะแต่การตัดเย็บมันดีมากมันผ้าชีฟอง
นะ เออใช่
ตอนนี้ราคาแพงมากเลย
เหรอ
จากที่ว่าราคาแค่แบบต้นราคา
อืม
บางที200
อืม
เท่าไหร่นะ30
อืม
ราคาเต็ม300อย่างเงี้ยลดเหลือ230 บางทีก็
เออใช่ช่วงรถอะเนาะ
190ฟรีค่าจัดส่งโปรรอบนั้น
อืม อืมอืม
หลังจากนี้ไป660
ใช่
ไม่มีเลยเพราะแต่เขาตัดเย็บดีจริงๆเย็บค่ะไอ้ซิป
นี่มันเป็นบางร้านเนาะ
ซิปเขาน่ะคือว่ายาวมากแล้วก็ซิปเขาดีมากเลย
อืมเป็นชุดเลย
เป็นชุดเป็นพวกจำสูทพวกเดรสอะไรอย่างเงี้ย
เออโอ้
แล้วเป็นผ้าชีฟองแบบใส่ไม่ร้อนอ่ะ
เออโอทีฟองใช่
ชีฟองแบบใส่ไม่ร้อนแล้วไม่เหม็นอับอ่ะ
อืม อืมอืมดี
เออก็ตอนเนี้ยแพงมาก
เดี๋ยวนี้ เราก็เลือกบริอันนี้ก็นะคะ เราไม่ต้องสาวแรงเพราะเราหนีบเน้นอยู่แล้วไง แล้วก็หวี เราก็ลูดแค่ทีเดียวพอ ส่วนมากก็จะยืดกันเป็นกันหมดแล้วนะ แต่เทคนิคใครเทคนิคมัน แต่ของเราก็โอเคผมไม่เคยขาดนะ ไม่เคยขาดไม่เคยเป็นตอ มีลูกน่ารักก็สบายนะ พูดรู้เรื่องคุยกันได้ ตอนเช้าแม่ไปส่งป่ะ เอารถไปเอง
ไม่บอกอะหลับเลยไง
หลับไปแล้วเรา อันนี้นะคะดูอย่างนี้นะคะ
ง่วง
ง่วงสิตื่นแต่เช้าป่ะ เรามาดูกันใหม่ตอนติดนะคะอีกหัวนะครับผมฟูๆเนี่ย แต่หนาทั้งแม่ทั้งลูกเลย เดี๋ยวเราก็มาหนีบกันก่อน
เจ๊นางตรงเนี้ยมันจะหยิกเยอะหน่อย
มันจะเน้นกันเดี๋ยวเราเน้นไม่เป็นไร เพราะอีช่วงเนี้ย มันจะเป็นช่วงที่เรานอนหรืออะไรเงี้ยแล้วก็มันออกมาใหม่ไงแล้วเวลาเราเนี่ยมัดด้วยใช่ไหม มัดมันก็อยู่ตรงนี้แหละ <laughs> เดี๋ยวคราวนี้ก็
แต่มันเป็นตั้งนาน
ทีนี้เวลามัดก็มัดแค่ตรงนี้พอ นะไม่ต้องเอาสูงโอเค เดี๋ยวเราก็หนีบไปก่อนนะคะ อันนี้เราก็หนีบคนนะ คือผมอะเราหนีบเราก็ตรงๆนี้เลยนะโคนเราหยิกมากเราก็ขยี้สองรอบ เราก็รูดตรงอย่าไปหักนะถ้าหักเดี๋ยวเวลายืดแล้วมันขาดฮะ เราก็เอาหนีบนะ ต้องหนีบให้เดะอะไม่เดะมันก็จะคืนตัว นี้ช่วงที่ว่าเราหนีบแล้ว เราหนีบให้เงาเด้งแล้วอีช่วงที่เราไปหวีน้ำยาเราไม่ต้องไปทำแรงมากนะ รูดทีเดียวก็โอเคนะ เพราะผมมันจะช้ำมันหนีบเสร็จนะฮะเราก็จะลงน้ำยาฮะต้องหนีบให้ผิวยุบเลยเนี่ย แบ่งนี้เลยแบ่งกลางเลย เราไม่ต้องไปหยิบมากกลัวผมช้ำ เราก็ยืดไปใส่เหมือนกันรูด ผมลงน้ำยาเหมือนกันหมดนะ แบ่งทีละน้อยละน้อย ง่วง
ได้หลับ
นี่เราก็มาลงน้ำยากันนะคะ
ได้หลับที่เตียงแน่
หลับที่เตียงก่อนค่ะ อันนี้เราก็ลงปกตินะฮะ เราก็ใช้สูตรเก่าๆ ยึดถือสูตรโบราณ ก็ตรงอยู่นานเนาะ ออกมานิดเดียว สมัยก่อนก็ยี่ห้อแก๊สมาแรง ดังมากนะ
ใช่ ตอนนี้ก็ยังใช้อยู่
ยังดังเหมือนเดิม คุณภาพเขาก็เยี่ยมเหมือนเดิม เขาทำเองอันนี้เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันใหม่ตอน เดี๋ยวคนนู้นก็มาล้างเสร็จแล้วมาเต็ดลงตัวสองกันนะคะ อันนี้ลงตัวแรกแล้วเดี๋ยวเราก็มาหนีบนะ หนีบแล้วลงตัวสองกัน อันนี้เราก็มาลงตัวล็อกกันนะคะ ใช้อะไรก็ได้ที่เราถนัดให้ออกมาสวยนะโอเคนะคะ ตัวนี้หอมนะ ตัวนี้ไม่เหม็น ผมนางหนาเกิน
นั่นแหละ
หนีบเธอจะมาอยู่หมักเนอะนุชนะ
ง่าย
ของเราไม่เยอะขนาดนี้
มันบอกก็ยังไม่เท่าเข้าเลย
โอ้โห ครึ่งซี่ยังไม่ได้เลยแม่คุณ ของเราน้อย สนใจก็มันนะคะ500อบไปน้ำไม่เสร็จ
งวดเนี้ยเรื่อง500
เอาไม่แพงค่ะ ร้านยาใจคนจนนะคะ สนใจก็คอมเมนต์กันมานะคะ
เชื่อก็ได้
ไม่ไกลค่ะอะไรนะ
เชื่อได้
เชื่อได้โอ้ อารมณ์ดีก็ไม่แก่นะไม่เครียด
เชื่อก็ได้
ลูกค้ามาเยอะนะคะวันนี้
แล้วทองบอกว่าไงทองทำให้ไปธุระเออจะบอกเออเดี๋ยวจะไปธุระยืมรถด้วย
ใครนะ ยืมรถด้วยเหรอ
เออ
แหมเรานี่ร้ายนะ
ต้องไปธุระเออยืมรถไม่ได้นะว่าเงี้ย แต่อีบอกเขาก็รู้เขารู้ว่าจะมาทำป้อง
ตอนนี้ผมนี่กลัวผมมันช้ำนะ กลัวโละเลย เสร็จแล้วครับแล้วก็ทิ้งไว้สัก25 นาทีเดี๋ยวเรามาไปล้างแล้วก็เข้าอบนะครับอันนี้ลงตัวหนึ่งแล้วเดี๋ยวก็ลงตัวสองนะ หนีบลงตัวสองนะ จะหนีบเหมือนกันหมดยืดเหมือนกันหมดนะฮะ จากนั้นเสร็จเราก็ลงน้ำยาตัวล็อก ทีนี้เราก็ลงตัวล็อกแล้วนะคะ เราก็จะบิดผมนี่กลัวผมมันช้ำนะ ไม่อยากให้มันเป็นรอย แล้วก็รูดแค่นี้ตองสองทีพอ เพราะว่าผมเราหนีบตรงแล้วนะ อยู่กันบ้านกันนี่กันเองได้ แต่ขอให้หนีบให้ตรงเท่านั้นแหละผมจะได้ไม่ช็อตไม่เสีย ล้างต้นคอเยอะลูกเดี๋ยวต้นคอมันนี่ แล้วเราก็รูดนี้เหมือนกันหมดนะทั้งหัวแล้วเราก็เดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ นี่ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะหนึ่ง เหลืออีกคน เอามาเงานี้สวยมีน้ำหนัก
เฮ้ยพ่ออีบีมาหาวะ มันจะมาแล้ว
ขายของเปล่า
ไปข้อเอาละ
น้องบีมขายของหรือเปล่า
พี่บีขยัน
แต่เงาสวยนะคะเด้ง สูตรดั้งเดิม
แล้วก็ยันเลย มันค่ายมันเกณฑ์วะ ของแม่ผัว แล้วก็ไปเก็บอ่ะ แม่ผัว
แต่เขาก็ให้
เขาก็ให้
ไปโรงเรียนนะจ๊ะ
ไปโรงเรียนเขาก็ให้วันละร้อยวันละร้อย
เพราะว่าช่วยถ้าวันหยุดนี้ก็ได้ ได้คนนั้นด้วยมั้งอาหารตามสั่ง
อืมใช่
นี่ก็เสร็จหนึ่งแล้วเหลือคุณนี่คุณลูกเสร็จแล้วเหลือคุณแม่ สองหัวนี่ก็วันพอดี
เอออีคิวใช่ปะ
สะใจ
ตอนที่กูไปบ้านเพลงใช่ปะ ทำไมทำอยู่
รูดนิดๆไม่ต้องย้ำมากเพราะผมเราเหนียว
กูไปเจอศัตรูใช่ปะ ใคร เด็กตัวชี้ เออ อีเป็นมิตรกันเฉยอีชี้ เป็นอย่างนี้แหละ
เรียนล้างเรียนนุชเรียนนุช อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะหนึ่งสาว โอเค โอ้โหทำหน้าแล้วง่วงยุติ <laughs> อันนี้เสร็จแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ดูผิวนะคะ สูตรดั้งเดิมของเราสวยฮะถูกใจเปล่า <laughs> หน้ามาดูสิ โอเค อันนี้ก็เสร็จแล้วนะยืดสองหัว ดูถ้าเปิดมาว่าผิวเลยค่ะไม่มีนั่นเลยนะ
ไม่รู้ว่า
ยืดถาวร สวยค่ะ
ไม่รู้ว่ามันก็ว่าไม่ได้ ทำไม
ของเราไม่ต้องใช้ดึงดูเป่าแล้วรู้เลยนะรู้
มันรู้ ว่ามันบอกว่าของเรา ไม่ของเรา ผมรู้สึก ซื้อได้มันก็ต้องสั่ง ผมซื้อเรื่องของไม่รู้ มันรู้อะไร ตา เรื่องมัน ตามเลย
ไหนคะเงาเด้งทุกช่อ ชั้น สวย เราลงตัวสองแล้ว ไม่เสียไม่ช็อตนะ
อะไร เดี๋ยว
อันนี้ก็เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวก็หนีบเน้นหน่อยเสร็จแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้
นี่ก็ขายไป
600ก็สวยได้นะคะร้านนี้
ดูได้ของว่า
อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็มาหนีบย้ำนิดนึงเงามันนิ่มนุ่ม มีน้ำหนัก
ด้วย
สวยค่ะ
คนเราก็อยากไป
เงาเด้งอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเป็นกำลังใจให้กันนะคะ
ด้วยทุกคนนั้น
คอมเมนต์เบาๆน่ารักน่ารัก
อืม
ถูกใจ
ถูกใจร้านนี้
ถูกใจร้านนี้มาประจำ
มาประจำ
เยอะอีก
ปี ราคาย่อมเยา
เออถูกใจทำกันตลอดโอเค
นั้นน่ะ